ดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งสองวัน Channel ค่ะ ค่ะวันนี้ก็นำแนวทางขวัญใจคนรวยมาฝากท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นมาหกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะก็เข้าศูนย์หกเนาะรัฐบาลไทยออกศูนย์หกค่ะ วันนี้สี่กับแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ค่ะ เอา ก็จะเบิ่งกันไป เลยเนาะค่ะเนาะจะเปิดท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ค่ะเบิ่งไปทุกนาเลยค่ะ พ่อคุณแม่ค่ะได้เบิ่งได้เห็นกัน ค่ะ จะให้เบิ่งเบิดเล่มเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พ่อคุณแม่เฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เบิ่งจนจบเล่มเลยเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบหกสิงหาโอ้โทษค่ะสิบหกกันยายนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามต่องวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าขวัญใจคนรวยวันนี้เพิ่นฟันหกค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นโอ้โทษค่ะเพิ่นฟันแปดค่ะงวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นฟันหกเนาะค่ะเนาะก็มา ก็มาเลยค่ะ รัฐบาลไทยก็ออกศูนย์หกเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันหกค่ะ วันนี้เพิ่นฟันแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เบิ่งกันไปเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้จบเล่มเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขล็อกหกสิบตัวค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าศูนย์หกเนาะค่ะเนาะล็อกหกสิบตัวเพิ่นค่ะ วันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเอาเด้อค่ะ มักคู่ใดชอบคู่ใดค่ะ ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วตรงนี้เพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะนะคะศูนย์หกค่ะ เข้าตรงๆเลยค่ะ พ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า